ครับสวัสดีครับวันนี้ผม ได้มีโอกาสมาดูนาของ เฮียอำนวยกล่าวคือเมื่อก่อนหน้านี้เฮียอำนวยนั้นท่านทำนาเนี่ย100 กว่าไร่แล้วท่านให้เราทดลองนะครับให้เราทดลองว่าไร่ครึ่งคือแปลงเนี้ย และตอนนี้ ถึงเวลาออกรวงแล้วตกดอกออกผลท่านจะเก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้เราจะมาดูสิครับว่า ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดมันคืออะไร ความงามความไม่งามใช้กับไม่ใช้นี่แตกต่างกันตรงไหนระหว่างที่แปลงนี้ ฉีดอะมิโนน้ำเขียวกับซูเปอร์นาโนกับอีกแปลงตรงข้างๆกันเนี่ยนะครับไม่ได้ฉีด จริงๆแล้วตรงนี้ผู้ที่จะตอบผู้ที่จะพูดได้ดีที่สุดคือเจ้าของนาดังนั้นผมขอเรียนเชิญเฮียนวย มาพูดมากล่าวให้พวกเราฟังจะดีกว่าไหม
ดีค่ะ
อ้าวเรียนเชิญเลยครับเฮียสวัสดีครับเฮีย
ค่ะ คุณลุงอำนวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
อ่ะเฮียลองพูดให้พี่ให้น้องเราฟังดิว่าแปลงนี้กับแปลงโน้นมันแตกต่างกันยังไงที่เห็นได้ชัดนะฮะ
ค่ะ
มันแตกต่างเห็นด้วยกันได้ชัดว่ารวงก็ดีกว่าอะไรก็ดีกว่าแล้วก็อันนี้ใช้ ซูเปอร์นาโนกาซูเปอร์น้ำเขียว ก็จัดว่ามันดีกว่าเห็นได้ชัดแล้วเพี้ยอะไรก็ไม่กวน ตัวแมลงหนอนมุ้นบงมุ้นใบอะไรก็ไม่กวนมันชัดเจน นะแล้วเปรียบ
นี่ครับระหว่างรวงนี่เฮียดูใส่กันที่รวงเนี่ยรวงข้าวเนี่ย
รวงข้าวเนี่ย
เอารวงข้าวใส่กันนี่ครับ
เนี่ย
ความแตกต่างมันห่างกันเยอะเหลือเกินนะครับ
เนี่ย
เนี่ยอันนี้ไม่ได้ฉีด
ดูแปลงนี้ที่ทดลองกับแปลงนู้นไม่ได้ทดลองแปลงนู้นเพี้ยกินทั้งหมด แต่แปลงนี้เพี้ยไม่มี
เพี้ยอะไรครับ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับ
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับฟังให้ดีๆนะครับเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
ลุกขึ้นยืนนิดนึงน้องเก่งมันจะเป็นแดงๆเห็นไหมครับ เป็นแดงๆนะฮะที่มันกินนะครับ
กินหมดเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นรอบนี้ใช่ไหมเฮีย
รอบนา มันกินรอบนาหมดเลยเหลือแปลงที่ทดลองเนี่ยที่
เหลือแปลงทดลองนี่ครับน้องเก่ง
มันไม่ลงไม่มีตัวด้วย
มันไม่มีตัวเราจะสังเกตได้ว่าต้นข้าวที่มันไม่กินเนี่ยมันจะต้นออกเขียวๆเห็นไหมต้นจะใสๆเห็นไหมครับน้องเก่งเห็นไหม
ค่ะ
ถ้าไอ้ที่มันลงกินเนี่ยต้นมันรู้สึกว่าจะดำเมี่ยมเลยนะเฮียนะมันกินจนโอ้โหมันดูดกินน้ำเลี้ยงน่ะ
ดำครับ ครับ
นะ
ถามว่าข้าวดีไหมดีแต่พอเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงมานี่จบ
มันเป็นกระจุกกระจุกเลย
มันลงหมดเลยอ่ะเกือบ100 ไร่เนี่ยมันลงหมดเลยมีแปลงที่ฉีด อะมิโนน้ำเขียวกับซูเปอร์นาโนเนี่ยมันไม่ลง
นี่ใช่ไหมที่ใช้เนี่ยนี่ใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแล้วมันไม่ลงเนี่ยพวกท่านดูนะฮะเนี่ยไอที่มันลงเนี่ยมาจุ่มตรงนี้นี่ใต้ใบเนี่ย
เนี่ยมาซูมดูน้องเนี่ยตัวมันเนี่ยเห็นไหม ตัวเพียบเลยไหมเนี่ย
โอ้ ตัวเพี้ยเนี่ยเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเลย
อันนี้มันขึ้นมาจากข้างล่างนะครับเนี่ย
นี่มันสายแล้วนะเฮีย
เนี่ย
นี่ฉีดจนเมื่อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ฉีดจนจบแล้วไม่รู้จะทำไงกัน
น้องเก่งจ๋าเนี่ยดูตรงนี้เนี่ยดูตรงรวงเห็นไหมมันฉีดเห็นไหมเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยอ่ะ
ที่มันวิ่งกันนี่แหละตัว
เนี่ย
ต่างดาวตัวสำคัญเลยนี่เอเลี่ยนตัวสำคัญเลยเหรอเนี่ยดูที่ขนาดเฮียเขาฉีดจนเมื่อยแล้วน้องเก่งดู
เต็มเลยเนี่ย
เนี่ยพอมันกินแล้วมันจะไหม้อย่างเงี้ยน้องเก่ง
ไม่เงี้ย
เนี่ยดูที่
เป็นล้านล้านตัวเลย
โอ้ไหลขึ้น
น้อง นี่ขนาดฉีดไปแล้วนะให้เห็นว่า
ผมจะ
แปลงนี้นะครับที่ฉีดอะมิโนน้ำเขียวซูเปอร์นาโนที่มีชื่อว่าคู่สีมหัศจรรย์พันล้านเนี่ยนะครับเรามาดูรวงข้าวกัน นี่รวงข้าวแปลงที่ฉีดน้องเก่งครับ นี่รวงข้าวแปลงที่ไม่ได้ฉีด คันนาเป็นตัวกั้นมันดึงมาหากันไม่ได้ เราจะได้เห็นว่ารวงใหญ่ใช่ไม่ใช่เนี่ยรวงเขาใหญ่นะน้องเก่ง
โอ้ใหญ่กว่าเยอะเลย
แล้วนี่ทำไมมันเรียวๆอ่ะ
เห็นถึงความแตกต่างเลย
นี่ไม่ได้ฉีดคันกั้นนาเท่านั้นที่กั้นและนี่ข้าวเนี่ยยังไม่ได้นั่นนะ ยังจะต้องโตไปอีกเพิ่งจะเขียวๆเองนะครับ เห็นไหมเฮียดูที่เนี่ยสวยงามไหมนี่เนี่ยแต่ละรวงแต่ละรวงเราได้เห็น นะนี่ความแตกต่างเนี่ยรวงมันจะเล็กๆเรียวๆถ้าไม่ได้ฉีดเนี่ยดูเม็ดก็รู้เนี่ย
อืม
นี่จะแก่แล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่จะแก่แล้ว
จวนแล้วเนี่ยเขาแก่อีกก็คือเต็มเม็ดแล้วก็เหลืองเท่านั้นเอง
อ๋อ อืม
นี่ไอ้เจ้านี้มันยังอยู่เลยเนี่ย
ยังไม่แก่
ยังเนี่ยดูเนี่ยดูรวงเขาเนี่ย
รวงใหญ่
ดูดิเนี่ยเห็นไหม
อืมใช่รวงมันผิดกันอ่ะ
ใช่ไหม มันแตกต่างระหว่างรวงต้นนะไม่ได้แตกต่าง แต่รวงมันจะแตกต่าง
อืม
เนี่ยรวงจะออกเรียวๆเนี่ยน้องเก่งเราดูดีๆเนี่ย
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเนี่ยรวงเขาจะออกเรียวๆเนี่ย แต่ถ้ากี่เม็ดกันความสูงนี่ใกล้เคียงกัน แต่อันนี้มันไม่ใช่เนี่ยดูตรงนี้นี่ดูรวงข้าวเนี่ย มันจะแตกต่างกันระหว่างต้นระหว่างรวงนะครับ
อืม
จะผิดกันแน่นอนระหว่างเม็ดใหญ่ขึ้นมาอีก
อันนี้